เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมาดูการทำงาน เป็นการ collab ระหว่าง มิสเตอร์ Sexman กับพีทอีทแหลก ใครให้ฮอบินมาตอนนี้วะ
ผมผมผมอะไรจะมาส่งผม
อ่ะเหรอ
เออเนี่ย
ฮอฮอฮอมารับแล้วฮอมารับแล้ว
ผม
อ่ะ
จอดตรงนู้นไปจอดนู้น
เดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็นพอละ
จอด จอดตรงนู้นเย็นแค่เลยเลยบ้านเฮีย
เดี๋ยวเรามาดูกันจะแอบถ่ายในส่วนของการทำงานในวันนี้นะ ไปค่ะ
สั่งไป
ไหนวันนี้มาทำอะไรกันคะ
วันนี้อะฮะ
มาหาในแบบครับผม
เสื้อนี่โหเสื้อแบบกำลังแบบ น่าสนใจมากกำลังให้พี่ปาล์มบอกว่านี่พี่ปาล์มออกแบบมาแบบเป็นงานอาร์ตของพี่ปาล์มนะแล้วแบบ
บัง
ผมเห็นว่าเฮ้ยงานแบบโคตรเท่แล้วอย่างเงี้ยลองคิดดิว่าถ้าเป็นอย่างเงี้ย
โรคจิต
เราแม่งพี่ปาล์มไปออกแบบเนี่ยตัวมันจะคล้ายๆพี่ปาล์มเนี่ย ถ้าเกิดแบบเป็นแบบพีที่แหละให้พี่ปาล์มลองวาดเป็นไงวะแบบ เจ๋งอ่ะชอบว่ะ
อืม คุณคุณคุณมาวินก็เป็นแฟนคลับของพีทอีทแหลกเหมือนกันเหรอคะ
ชุยพีทอินแล้วคุณมาวินแล้วว่าอะไรนะพี่โอ้ยผมไปเปรียบเทียบพี่มาวินดีใจตายเลยนะหล่อตายเลยเนี่ยแบบดีใจเลย
<laughs> เออแต่แต่สงสารเขานะเขาน่าจะเสียใจ
ชอบนี้มาก โอ้สวย โอ้แต่สวยนะสวย
เอาไว้
งานแต่ละตัวคือแบบแม่ง
เนี่ยสวย
โว้ย
ขอบคุณค่ะเอาไม่ใช่
โว้ย
ไม่ใช่
เดี๋ยวว่าไม่เชื่อสวยไม่สวยเดี๋ยวให้ให้ลูกน้องคุยก่อน
อ่ามีห้าลายนะคะ
งานหลายสวยมาก
ห้าลายก็คือจะเป็น
ไอ้ไอ้ท็อปท็อปดูมาดูงานเสื้อพี่ปาล์มเลย
ลาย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 อันนี้เกินห้า
ท็อป มาดูงานเสื้อพี่ปาล์มพี่ปาล์มงานหนึ่งอะนานแค่ไหนกว่าจะออก
แต่ว่าอันเนี้ย
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. I'm losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you, and I'm the only one who speaks. It's all the things you never show.
There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs into rights. Here we go, you can take me there tonight. Whoa, this life is all we know. Whoa, I can't stay if you can't let it go. I never really know what's going on.
หัวตัวเองออก เอาเอาหัวหมีมาใส่เออมันเหมือนแบบมันมีมันมีอะไรในตัวมันอะแล้วอย่างแบบอันเนี้ย
ใช่ปวดหัว
ดูดิ ก็เหมือนเป็นปีศาจเมียแน่นอนเลย
อ่ะ
แบบฆ่าผัวอะไรเงี้ย
อ๋อใจ
เออ ชัดชัดเจนมาก
อย่าไปทำอะไรอย่างนั้น
ใช่ ก็เหมือนที่พลอยบอกอย่างตัวเนี้ยก็ เท่อะเหมือนนะแทงชั้นฟรีได้เลยอะไรเงี้ยดูดิโอ้มันมาทำแบบ
อืม
ถ้าใส่ตัวเนี้ยไปมีดคงเต็มตัวอะไรเงี้ยก็เท่ดีอะ
อันนี้แบบ
ส่วนนี้แบบ
ประชดประชันสังคมนิดหน่อย
อันนี้แอบแอบเหมือนแบบ จริงๆแม่งแอบเหมือน ตัวเราเองเหมือนกันนะ
อืม
แบบถืออาหารชามใหญ่ๆแล้วแบบไฟแม่งร้อนลนอะไรสักอย่างอะไรเงี้ย
คือบ๊อบเนี่ย
เออมัน
มันฆ่าไม่ตาย
อ่าใช่
มันก็เลยฝึกวิธีการตายของมันด้วยวิธีการต่างๆ และอันเนี้ยเป็นหนึ่งในวิธีการตายของมันคือ
คือ
ย่างไก่แล้วให้ไฟช็อตให้ไฟไหม้
จริงเหรอ
ย่างไก่แล้วเผาตัวเองไป
ไก่
เผาตัวเองอ๋อแต่ปรากฏก็ตายไหม
ด้วยใช่
ก็ไม่ตายไง
ก็ตายแล้วก็
ตายตั้งแต่แดกไก่แล้วผมว่า อ่า แล้วก็ตัวเนี้ยก็ตัวเนี้ยก็
ตัวนี้ดมโควิด
ก็เท่อะ
โควิดดมโควิด
ดมดมโควิดเล่น
คือเอาโควิดมาดมอ่ะคนอื่นเขาหนีไปแล้วแต่เอาเอาโควิดมาดม
มาดม แล้วเดี๋ยวตายแล้วก็ฟื้นใหม่
แม่งมันผ่านการคิดมากเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยงานแต่ละตัวเนี่ยถ้า ไม่ไม่ดีอ่ะเขาจะไม่ทำออกมาเพราะฉะนั้นพี่ปาล์มทำมาเขาแบบผ่านการคิดอยู่แล้วเออ
ไม่ดีสักตัวอ้าวไม่ใช่เอ้ย
เฮ้ยจริงๆมันผ่านการคิดแล้วนี้ไม่ได้อวยพี่ชายตัวเองนะก็จริงๆผลงานเขาเนี่ยไป
โอเค ยินดีด้วยนะครับ
ไปนั่นได้เลยนะไปหาซื้อได้
นี่ตาม
จริงๆแล้วราคาแบบ
ตามตึกแดง
กับความอาร์ตออกมามัน ราคามันถ้าเกี่ยวกับความอาร์ตแล้วอ่ะมันไม่ได้แพงเลยเพราะว่าเขาทำแบบตั้งใจทำอ่ะมันไม่เหมือนแบบบล็อกทุบบล็อกทุบอะไรเงี้ยเจ๋ง
อืม
ไปลองเลยฮะ
ขอบคุณมากนะคะที่มาเป็นนายแบบให้
ขอบคุณครับผม ซียูคร
โอั
บ
้
ขอบคุณนะ